สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ วันนี้นกมีดหมอก็ได้มีมีดของหลวงพ่อรุ่งและของหลวงพ่อเดิม เป็นมีดหั่นหมากนะคะเอามาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันเลยนะคะ ทุกท่าน เล่มแรกนี้นะคะ จะเป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ เป็นมีดหั่นหมากของหลวงพ่อรุ่งนะคะ วัดหนองศรีนวลนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน เป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหวายมงคลหวายที่คู่ตัวเข้ามาเลยนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ จะอยู่ที่ห้านิ้วครึ่งนะคะ เล่มนี้จะอยู่ที่ห้านิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เป็นมีดหั่นหมากของหลวงพ่อรุ่งนะคะ ชื่อของท่านก็เป็นสิริมงคลแล้วนะคะ รุ่งเรืองนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในกันเลยนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลายโบราณนะคะ ทุกท่าน หลวงพ่อรุ่งท่านก็จะลงตะกรุดไว้ที่สันมีดสามดอกนะคะ เล่มนี้ นี่นะคะ เป็นมีดหั่นหมากนะคะ ทุกท่าน มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ความยาวเฉพาะใบนะคะ จะอยู่ที่สามนิ้วนะคะ ถ้าด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่ห้านิ้วครึ่งนะคะ มีดหั่นหมากเล่มนี้นะคะ มีความสวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ท่านใดมีใจรักและใจศรัทธามีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ใบมีดสวยนะคะ กระทัดรัดมากๆเลยนะคะ สำหรับพกพานะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนมาไหน เราก็พกมีดของท่านไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เป็นมีดหั่นหมากของหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน ความยาวด้ามรวมฝักเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่หกนิ้วนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ จะอยู่ที่หกนิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ไม้ก็เป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ รับชมด้านในกันเลยนะคะ ด้านในของใบมีดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นลายโบราณนะคะ ของยุคต้นๆนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ใบมีดก็จะมีความหนาความกระทัดรัดนะคะ สำหรับพกพานะคะ ทุกท่าน ใบมีดก็มีความยาวอยู่ที่สามนิ้วนะคะ อยู่ที่สามนิ้ว นี่นะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ท่านใดมีใจรักและใจศรัทธามีดหลวงพ่อเดิมเป็นมีดหั่นหมากนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ วันนี้นกมีดหมอก็ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ สองเล่มสองขนาดนะคะ สองพระเกจินะคะ เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องนะคะ หลวงพ่อรุ่งและหลวงพ่อเดิมนะคะ ทำให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้นกมีดหมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นกมีดหมอนะคะ เอาไว้พบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ